อะไรนะ แกบอกว่าจะไม่ร่วมหาจัดการใครกับฉันอีกแล้วอย่างนั้นหรอ
ก็ใช่นะสิ เพราะฉันเองก็อยากไปนอนในคุกเหมือนกัน แล้วก็ไม่อยากทำลายใครที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ที่ฉันจะจะบอกว่า แกน่ะควรดูเดลเฮลก็เพราะว่า
เอ๊ะ เพราะว่าอะไร แกกำลังหมายถึงว่าอะไรนะ บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็เพราะว่าถ้าแกไม่หยุดทำเรื่องชั่วๆแบบเนี้ย ยังไงความจริงก็ถูกเปิดเผย แล้วแกนี่แหละที่จะซวย
ไม่ได้นะ ฉันไม่หยุดเด็ดขาด
นี่ชมพู่
จะพูดอะไรเนี่ยก็ให้มันเบาๆลงหน่อยนะ เดี๋ยวคนเนี่ยรู้กันหมดหรอกว่าเราจะทำอะไรกันน่ะ
อ้าวแล้วก็ตอนเนี้ยแพมน่ะมันตายไปแล้วนะ
ฮะ อะไรนะ แพมแพมตายแล้วเหรอ แล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ ทำไมถึงได้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นได้ล่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เพราะว่าพวกเราเนี่ยเพิ่งไปเห็นกันเมื่อตอนเช้าเนี่ยแหละ พวกเราก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ร่วมทำอะไรชั่วๆกับเธออีกอ๋อและฉันขอเตือนไว้นะ ถ้าเธอยังไม่หยุดอีกแล้วก็ ฉันจะเอาเรื่องราวที่เธอทำได้แน่ๆแล้วก็ทุกคนเนี่ย มาแชร์ลงโซเชียลแน่นอนจะทำให้แก อับอายคนทั้งโลกเลยล่ะ
อ้อแต่เดี๋ยวบางทีที่แพมตายอาจจะเป็นเพราะเนเน่ก็ได้นะ และคนต่อไปฉันคิดว่าอาจจะเป็นเธอที่จะโดน
เป็นไปไม่ได้ อย่างนั้นมันตายไปแล้ว ว่าจะมาจัดการฉันทำไมล่ะ คนที่จะจัดการน่ะ ก็คือพวกแกยังไงล่ะ ไม่ใช่ฉัน และเรื่องพวกเธอทั้งหมดนะเป็นคนส่วนรู้ร่วมคิดกันทั้งหมดเลย ไม่ใช่ฉันแค่คนเดียว <laughs> ยังไง ถ้าจะได้รับโทษกันนะก็ต้องได้รับพร้อมกันสิ
ทำไมพวกเราจะต้องไปรับโทษร่วมกับแกด้วยค่ะอีนักกลี
ทำผิดก็ยังไม่ยอมรับอีกนะ แกนี่มัน
ชั่วช้าซะจริงๆเลยนะ สันดานยังไงก็สันดานอยู่นะไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ไม่รู้จะเอาไม้เดียวที่ไหนมาดักล่ะอันก็แล้วแต่แกเลยละกันนะถ้าแกจะคิดยังไงอ่ะให้ฉันไปก่อนละบาย
น้อยหนูนี่นี่แหม ทำเป็นสอนฉัน ได้ไปเลยไป ไปให้พ้นเลยไปแล้วไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ
เป็นอะไร ทำไมถึงสีหน้าหงุดหงิดแบบนั้นล่ะ เกิดอะไรขึ้นหรอ ชมพู่ลูก บอกพ่อได้เลยนะ เดี๋ยวพ่อจะจัดการมันให้เอง
เออนั่นสิ ก็ว่าอยู่ทำไมลูกถึงคุยโทรศัพท์เสียงดัง แม่ก็ห้ามแล้วลูกยังไม่ฟังอีก สรุปมีอะไรกันแน่เนี่ย บอกพ่อเขาได้เลยนะ พ่อน่ะ เขาจะได้ช่วยแก้ปัญหาให้ได้ไง
คือเมื่อกี้
นะคะเพื่อนของหนูนะคะ โทรมาหาหนูว่าเขาจะไม่ร่วมมือกับพวกเราแล้วนะคะ ที่จะจัดการเออคนของ อย่างนี้เนี่ยนะคะ หนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะ พวกเขาทิ้งหนูไปหมดเลย แล้วทีนี้ถ้าหนูถูกจับขึ้นมา ถูกพวกมันจับโปงขึ้นมาเนี่ย หนูอาจจะซวยแล้วก็ถูกจับก็ได้นะคะ
ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะ ถ้าพวกมันนะที่จะเปิดโปงเรา เราก็สั่งเก็บมันได้ก่อนนี่ เอาล่ะ เราน่ะ มีคนรับใช้ของยายเนเน่ เป็นเครื่องมือละ วันเนี้ย เดี๋ยวพ่อนะจะสั่งคนน่ะให้ไปจับแล้วก็ลักพาตัวมา
เอ๊ะ ทำแบบนั้นมันจะดีเหรอคะ แล้วถ้าพวกมันรู้เข้าว่าเป็นฝีมือของพวกเรา เราจะไม่ซวยเอาเหรอคะ
มันดีนะสิ แต่ก็เราต้องระมัดระวังตัวด้วยนะ ไม่เช่นนั้นถ้ายายเนเน่หลุดมันต้องมาเล่นหันพวกเราอีกแน่
ใช่ เรื่องนั้นเราต้องระมัดระวังตัวด้วย ไม่เช่นนั้นเราตายแน่ๆ แล้วก็อย่าให้คนรู้ด้วยล่ะ เราต้องจับจังหวะที่ยายดวงใจนะมันไม่รู้ตัว แล้วก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นด้วย
แต่เธอยังไง เดี๋ยววันนั้นน่ะฉันจะทำคาถาอาคมปกป้องเอาไว้นะ และมันจะไม่สามารถเข้ามาได้แน่ๆ เพราะว่าอาคมนั้นน่ะ เป็นอาคมที่ต้านทานพลังของมันได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะ และก็ไม่มีวันที่มันจะสลายได้
<laughs> คืนนี้คงได้เวลาสนุกแล้วสิ
เออป้าดวงใจคะดิฉันว่าอย่าเลยค่ะเกี่ยวถุงขยะถุงเนี้ยดิฉันจะเอาไปเทเองนะคะป้าดวงใจเนี่ยไปทำความสะอาดในบ้านไม่ดีกว่าหรอคะตอนนี้เนี่ยมันมืดแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าป้าดวงใจไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยดิฉันไม่รู้จะรับผิดชอบยังไงอะค่ะ เถอะนะคะ ทำความสะอาดในบ้านเถอะนะคะเดี๋ยวถุงขยะถุงเนี่ย เดี๋ยวหนูเนี่ยพาไปทิ้งเองค่ะตอนนี้มันก็มืดมากแล้วด้วยดิฉันเข้าใจนะคะว่าป้าดวงใจเนี่ยอยากช่วย เราที่เราให้ที่พักพิงนะคะแต่ป้าอายุเยอะแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกนะป้านะเต็มใจที่จะช่วยอยู่แล้ว เพื่อเป็นการตอบแทนที่พวกคุณนะให้ฉันและก็คุณหนูเนเน่มาอยู่ด้วยยังไงล่ะ ยังไงให้ฉันทำเถอะนะ อะไรที่ฉันช่วยได้ก็ให้ฉันช่วยเธอ แล้วก็ขยายถุงใบนี้ป้าเห็นว่ามันก็เต็มแล้ว แล้วเห็นหนูไม่ว่างด้วยก็เลยจะอาสาที่จะนำไปทิ้งให้นะ ไม่เป็นไรหรอกป้านะสายตาดีจะตาย
ถึงแม้ว่าป้าจะสายตาดีแต่ว่ามันบรรยากาศมันกลางคืนแล้วนะคะหนูกลัวว่าจะมีคนที่เป็นอันตรายนะคะมาทำร้ายคุณป้าได้นะคะยังไงให้หนูไปเองดีกว่านะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ป้านะเต็มใจที่จะช่วยอยู่แล้วให้ป้าช่วยเธอนะ ถ้าป้าไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย เหมือนป้าได้มาอยู่บ้านเนี่ย เปล่าๆซะมากกว่า อย่างน้อยมีอะไรป้าได้ช่วยทำเนี่ยมันก็ยังดีนะคะ
ค่ะฮันหนูจะไม่ขาดป้าดวงใจแล้วนะคะ หันรีบไปรีบมานะคะระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะคะเพราะว่ามันอันตรายมากๆเลย
ค่ะ ป้าจะรีบไปแล้วก็รีบมานะคะ ขยะในถุงดำเนี่ยเยอะมากๆเลย แต่เดี๋ยวเรารีบทิ้งแล้วก็รีบขึ้นบ้านเลยดีกว่า เอ๊ะ รู้สึกเหมือนมีใคร ยืนอยู่ข้างหลังฉันเลยแน่ แต่คงคิดว่าไปเองละมั้ง งั้นเรารีบทิ้งขยะให้เสร็จ แล้วก็รีบขึ้นบ้านเลยดีกว่า รู้สึกทะแมงทะแมงจังหมดแล้วเนี่ย โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางมาเหลือหนึ่งตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนสุดท้ายเดี๋ยวขอค้างไว้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวจะเคลียร์ให้หมดแน่นอน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย